แต่ข่อยว่าสิบ่ซื้อบัดนั่งไปนะมากข่อยเอาหลายกว่าหมู่บัด
สรุปเบิร์ดเท่าไหร่ครับหัน
ป้าดของอาจารย์
นี่ประมาณจักแสนเถอะ
หลายแสนเติบ
1 2 3 4
เบิดเลยฮะ
400,000 500,000พอดี
อาจารย์ปูซื้อไป500,000
500,000พอดี
อันนั้น
ว่าสิผ่านหรือบ่นะ แต่ว่า FC ก็เป็นกำลังใจให้เฮาเลยนะ เฮาก็ต้องให้แล้วกำลังใจเจ้าของทุกคน เอา ลองเบิกสักตังค์ทุกคนเนาะเป็นประสบการณ์แรกเลยในการร้องเพลงทุกคน แบบเข้าห้องอัดแบบนี้อะทุกคน ถามว่าตื่นเต้นบ่มันก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าครั้งแรกอะ ก็ฮู้อยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจหักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า ทุกคน เข้ากับที่ซื้อกันนะกระเทินไปไทยแล้วก็สิพายายมวนเลย ยายประมวล เท่าไดนี่จานเท่าไดนี่
25
25 บรุษบรุษเลยบ่
เลยมันงามๆใส่เลยมันแตกมันแตกมันบ่ได้ดำอีกมันขาว
อ๋อมันขาวเนาะ
เออมันขาว
25
เออแม่นเลย
เศร้า
25
โอเค
พอนำนะ ไปน้ำลูกเบอร์นี่กะ
25
ไปผู้เดียวแม่มันก็บ่ได้
เดี๋ยวไปทางนี้ก็ได้แป๊บนึง นี่กะอันนี้เท่าไหร่นี่
เอาที่จานต่อ
สี่จาน
อ๋อ25อ๋อเป็น
อันนี้2 4 5เอา
เบิร์ดขาว
25
แม่นแล้ว
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาเด้อ เอาสองจานนั่นแหละ แม่นอ่ะพอดี50เลยจาก25ทุกคนป้าสะอ่อนดีนะ ตื้มตื้ม <laughs> ตื้มมาได้เนาะ แง่เงี้ยเอ้าเห็นบ่ได้ตื้มเท่าไหร่เจ้าบริหารหยิบมาเอาเลย
เออ
นะ เอาขอบใจหลายๆนะเอาถ้าพูดน้ำตัวเหี้ยๆนะ
เออลาสุกี้
มันแหละตัวเหี้ยๆนะเอาใส่ใส่ใส่
เอาเติมแล้ว
เออเอา
ใจ
มัน เดี๋ยวนะเอาใส่ถุงนี่นี่นี่
โอ้เติมเลยเด้
ถุงมัน นี่ถุงมันแตกนี่นี่นี่ถุงมันแตกนี่
ของเจ้าเป็นจักจาน
ผู้ดีเฮาสิลุบเลยนี่ขัดถุงมัน
ที่จาน
ขัดบ่ใส่บ่ซ้อนถุงเลย
สี่จาน
ถุงแตกนะครับ
สี่จาน
ก็สะอ่อนดีทุกคน
อันนี้สองเนาะ
บนนี้ไข่มัน แบบนุ่มแห้งอะไข่มันบนนี้
เอาย่าเอาผักให้หลายไหมเดี๋ยวอีกสองจาน
แม่แย่ง
ตะมุตะมิเลย
ตุ้งแม่เอ้ย
เอาให้มัน
สะอ่อนสะอ่อน
แม่แย่งเอ้ามันตัวนี้แม่แย่ง
ขามานะคะเฮาได้มาแต่ทางฝั่งไทยเดี๋ยวเฮาสิซื้อมาฝากแม่เฮาทุกคน เรามักแห้งไข่หมดแดง อ่ะใส่ถุงให้เฮาแน่
นี่ก็มาช่วยนะจ๊ะ
ได้แล้ว ตอนนี้เขาเนี่ย
ใส่กันเลย
ใส่น้ำกันบ้า
มันเฮียเอ๋เจ้าชิได้ตื่นไม่ได้ดิเจ้าชิตื่นมากระเป๋าอะไรเหรอ
หมดเลยกับเฮา
หมดเลยนะ
เจ้าแล้วนี่หมดเต็มหัวเจ้านี่นะหมดเต็มหัวเจ้า
ใจเด้อ เอาเฮงๆรวยๆมันๆเอาเฮาก็คือกันวันนี้แซ่บๆบัด <laughs> ไหนแล้วทุกคนขอเฝ้าเย็นไปบ้วนนะ เอาความเพียรไปจัง อ๋อแบ่งเดี๋ยวเนาะ แบ่งใส่กัน ประมาณนี้ทุกคน จะซื้อหลายคนอยู่นะเองซื้อหลายร้าน
ซื้อซอยเพิ่นหั่นล่ะซื้อน้ำไผ่ผู้นึงเรา
เอาเลยไปฝากยายประมวล
จังไดนี่
อย่างไรอาจารย์มันซื้อ
คือจังเอาหลายก็หมู่เด้อ ที่แรกเขาว่าสิบ่ซื้อบัดนั่งไปนะมากข่อยเอาหลายก็หมู่บัด
สรุปเบิร์ดเท่าไหร่ครับหัน
ป้าดของอาจารย์
นี่ประมาณจักแสนเถอะ
หลายแสนเติบ
1 2 3 4
เบิดเลยฮะ
400,000 500,000พอดี
อาจารย์ผู้ซื้อไป500,000
500,000พอดี
อันนั้น
เอาบ่
โอ้ค่ะเสร็จ
กล้องนึง
500,000ประมาณ700
บ้านเราเท่าไหร่หมดนี่
เดี๋ยวขอ
เป็นพันหมดแล้วเนาะ
เอาโลบ่
5-6,000หมดอ่ะ
หลายพันอยู่เด้อทำพูดกัน
ดอก พันดอกตอนนี้หอด
กิโลละ850
ประมาณนี้ทุกคนซื้ออย่างหลายนะส่วนเฮาก็ซื้อประมาณ2 กล่อง
1,600
เอาไปกันเด้อไปกันเด้อเฮงๆรวยๆหวานๆทางมีสีสุขเด้อ ขามาเจ้า แย่คู่มือไหมล่ะวะ แย่คู่มือบ่ใครบ่เด้
จงไว้ขายสมี
จ้องไว้จำนี่แหละ
จะเงา
มาซื้อหน้าใครซื้อมาซื้อนำ
บ่มียังขาย
โอเค
โอ้จะ
เอามือหน้าจะมาซื้อเสื้อเพิ่ม
ทีมงานเรานะครับพากันซอยกันกับเมากันนะครับ เดี๋ยวจะเป่าเดี๋ยวจะเป่า เทบ้านนาดีเทบ้านนาดีขายของดี
เอาเดินทางต่อทุกคนออกจากบ้านนาดีนะมุ่งหน้าสู่เมืองท่าแขกกันทุกคน เรือเมืองท่าแขก คนทุกคน เรือกะมาเลยนะตอนนี้กันเลย เรือมาแล้วเด้อไปเดี๋ยวเราจะลงไปเมื่อกี้กะให้เอกสารแล้วเรียบร้อยทุกคนนี่แหละส่วนไอ้เพิ่นก็อยู่ทางเทิงนะแต่ว่าเฮาขอลงก่อนฮะ ซึ่งนี่แหละ นี่น่ะตอนหน้าเจ้า
ครับ
สบายดี
สบายดี
สวัสดีโอ้เอาอย่างมาเนาะคุณน่ะเป็นตานักแท้ทุกคน <laughs> ไปเฮากันเลย คุณน่ะท่าเรือ ตอนนี้กะ2 โมงทุกคนเนาะ2 โมง ตอนเที่ยงเลยตอนนี้ก็ได้ฮ้อนฮ้อน อบเอาอีหลีนะ ทางบนก็จะเป็นฝั่งนครพนมทุกคน มืดอีหลีนะแบบมันมืดมันมัวทุกคนแบบฝุ่นPMหลายอีหลีผมว่าอยู่ ทางฝั่งเฮากับฝั่งพุ่นนะ หลายๆ ไป ตอนลงก็สบายอยู่ทุกคนแต่ว่าตอนขึ้นนี่นะ น่าจะยากอยู่น่าจะเมื่อยอยู่ ไปเฮา พุ่นนะ เรือเยอะเด้อเรือของประเทศไทยเด้อนี่นะ เราก็ได้นั่งรอจักหน่อยนั่นแหละเพราะว่าถ้าผู้โดยสารมาเนาะ นี่ สินั่งในเฮือก็ได้สินั่งนอกเฮือก็ได้ทุกคนตามแต่ความสะดวกนะ นี่ ไป นะ ทีมงานเฮา ยังทันลงมาเถื่อนะ ไป เดี๋ยวถ้าผู้โดยสารเขาแป๊บนึงทุกคน ร้อนอีหลีนะมื้อนี้ก็ได้ ฮ้อนหลาย ร้อนมากเลยอึ๊บ อันนี้คนผู้ไทยวะนี่ อ้าวเว้าคือผู้ไทยเลย <laughs> เออสอ ผู้ไทยจ้าผู้ไทยปะ
ผู้ไทยได้
อ้าวบอกผู้ไทยทางไหน
ผู้ไทยหนองบก
เออหนองบกนี่
อันนี้เราย้อคำม่วน
ย้อคำม่วน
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 เออย้อคำม่วนได้ทางนี้นะ
สร้างครอบครัวอยู่
เออกำลังข้ามฝั่งไปพุ่น ไปทางฝั่งไทยเหมือนทุกคนเนาะจะไปหาแฟนเนาะ มีสามีอยู่ทางฝั่งพุ่น <laughs> อยู่
อยู่
จังหวัดใด
เมืองหินบูน
เมืองหินบูนแต่ว่าได้แฟนอยู่จังหวัดใดบ้าง
อยุธยา
อ๋ออยุธยาเลยเมืองประวัติศาสตร์เลยเนาะ <laughs> เอาเดินทางปลอดภัยคนนั้นนั่งรถบัสเมือเด้อนี่นะ อู้อากาศคือสิฮ้อนเนาะ นั่นแหละ บนทุกคนเบิ่งบรรยากาศ มืดครึ้มมัวเมาเลยนะ
มันได้แล้วครับนี่ก็ได้คณะ
มัวอีหลี เอ้าทุกคน มีแต่รอบัดนี้ก็ได้ ทุกการเดินทางก็จะมีมิตรภาพตลอดทุกคน เข้าไปกินขนม
ไม่ฝาก
รู้สึกว่าหน้าแดงเนาะ อยากสูบบ่
แล้วเพิ่นมัก สุขภาพสิจังได๋ก็สร้างเถอะ
โอเคโอเค
มาตัวนี้พอดีผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สูบซะดอก ฝากเอาตัว
บ๊ายบายอ้าว เดินทางปลอดภัยคนคือสิอยู่นะทางนี้ <laughs> น่าคือสิอยู่เนาะ
ฝั่งแล้วบ่เมื่อแต่
เออมันต้องเมื่อหรอ <laughs> โอ้ยฮ้อนเนาะ บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยคนอยู่อะไรคนไปก็เดินทางปลอดภัยเด้อทุกคนออกจากท่าเรือเมืองท่าแขกเด้อ คนน่ะอันนี้จะเป็นเรือ ส่งผู้โดยสารนะ บรรยากาศดีดี คุณน่ะต้นมะม่วงดกๆ เอาทุกคนเดินทางข้ามฝั่งกัน ให้พวกเจ้ากำลังหาปลาเลยใส่มองไหลมอง บ๊ายบาย เดี๋ยวอีกไม่นานเจอกันคำม่วนเด้อ
มีทริปการเดินทาง
เอาทุกคนตอนนี้เรากลับมาฮอตฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเนาะกลับมาฮอต ตอน3 โมงทุกคน3 โมงจะเข้า4 โมงแล้วนะ ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวทุกคนกินเฝอกินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ เราก็ยังอยู่ในจังหวัดนครพนมอยู่แต่บ่ฮู้ว่าอยู่อำเภอใดนะ เอ้า มาไปกินข้าวกันทุกคน นั่งในรถนะโอ้ยเย็นเย็นแต่ออกมากับฮ้อน ฮ้อนแบบฮ้อนเอาแห้งอะทุกคน นี่เนาะลูกชิ้นเนื้องัวแชมป์แชมป์ทุกคน นี่ ร้านแชมป์เด้อ เอา ร้านใดเนาะไปนั่งทางใดเนาะนี่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลืมลืมเขาลืมเป๊ปซี่ทุกคนเดี๋ยวไปเอาเป๊ปซี่กันเด้อ ขอเป๊ปซี่ก่อน นี่เป๊ปซี่เย็นๆก่อน อึ๊บโอเคไปครับ นี่เป๊ปซี่ทุกคน สั่งอะไรอย่างไรเนาะเนี่ย อึ๊บ สั่งอย่างแล้ว ได้อีกอย่างละสั่งแล้วอะ
ปลาเอายัง
มีอีกอย่างแน่
มีเฟอเอาเส้นยัง
เส้นอันเล็ก เส้นเล็กเอา
เส้นเล็กอีกหน่อยนึง
แม่นจ้ะ
หมูเด้อค่ะ
หมูเด้อจ้ะ เอามากินข้าวคนทุกคน อยากเข้า อยากเข้ากินไปกินข้าวแรง มันสีแล้วแล้วเราไปจัง
เติมพลัง ก่อนนะคะ
ข้าวแรงสิบริกินมาจังนี่ อ้ายนะ
ให้คุณผู้ชายไปนั่ง
คุยทำไมก็ทำใจ
รู้สึกว่าสะอาดดีเนาะ น้ำโคกอยู่ประเทศไทยนี่อยู่เราวแบบธรรมดานะ แบบสาแหงอะ สาจะขึ้นดังเลย
อยู่ไทยมีโซดาหลาย
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเด้อก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ตอนกินอยู่
ก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเฝอนี่เองทุกคนนี่เฝอดีๆนี่เองนี่ เอ้าโดนเติบบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวทุกคนมากินน้ำกันเด้อนี่นะคนน่ะโอ้แนวกับนี่อย่างเนี่ย เขียบหมูเนี่ยเขียบหมูมีเกี๊ยวมีผักป้าแต่แซ่บแท้ คนน่ะกินน้ำกัน
อู้เสื้อผ้า
อุ้ย อะไรอ่ะ
เอาเราไปผจญภัยมา
แม่นแล้ว
ของแท้เลยเนี่ยของแท้ ผจญภัยเราก็กิน
ดำลำเล่นเลยเป็นธรรมดา มาทุกคนมากินกัน
ตอนนี้มันมีสีสัน
อาบน้ำแต่เดี๋ยวก็มี
แมน
เนี่ยอาบน้ำเดี๋ยวก็สิงามเอง
เบื้องหลังไหม
นะ มาทุกคนมากินน้ำกัน เมื่อกี้ก็ถามเมื่อท่านี้ว่าเขาอยู่อำเภออย่างก็คืออยู่อำเภอท่าอุเทนนี่ทุกคน อยู่ใน จังหวัดนครพนมยังไม่ได้ออกไปไหนนะเอาไปกินข้าวก่อนเพราะว่าอยากเขานี่เอง มาทุกคนกินน้ำกันนี่ ใส่น้ำพริกบัวลายยันเผ็ด เอาทุกคนตอนนี้เรายังอยู่ที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมคือเก่านะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่นี่เนาะ นี่ ห้องอัดทุกคนปาโดซอนมีเนาะ ปาโดซอนมีอ่านถึกอยู่นะคิดว่า <laughs> นี่เป็นห้องอัดทุกคน กมากับอาจารย์ภูศรีวิไลแล้วก็ สีภรรยาของอาจารย์เพิ่นกับพี่พึ่งเด้อแล้วก็ พี่ฮันนี่ วันนี้ก็เฮาจะมาฮ้องเพลงกันทุกคน เดี๋ยวเบิ่งกันเฮาสิผ่าน หรือเฮาสิบ่ผ่านนะจ๊ะ เฮาก็มีเนื้อร้องแล้วก็ตอนนี้ก็ยังซ้อมอยู่นะ เห็นไอ้แขกมันว่าสามารถถ่ายคลิปได้เนาะ เฮาก็สามารถน่าจะเอากล้องเข้าไปได้นะคิดว่า ตอนนี้ก็พี่ฮันนี่กำลังฮ้องอยู่ทุกคนกำลังอัดเพลงอยู่นะ เฮาก็ซ้อมตั้งสองเพลงนะ เอามาเบิ่งกันทุกคน ว่าสิผ่านหรือบ่นะ แต่ว่า FC ก็เป็นกำลังใจให้เฮาเลยนะ เฮาก็ต้องให้แล้วกำลังใจเจ้าของทุกคน เอา ลองเบิ่งสักตังทุกคนเนาะเป็นประสบการณ์แรกเลยในการฮ้องเพลงทุกคน แบบเข้าห้องอัดแบบนี้อะทุกคน ถามว่าตื่นเต้นบ่มันก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าครั้งแรกอะ มันบ่คือกับการเดินทางอันลุยขี้ฝุ่นนะ อันนี้มันเป็นการใช้เสียงทุกคน ใช้เสียงใช้ลูกคอ อย่างหลายๆอย่างเลยอะ เอ้าไม่ได้เขาก็ต้องสู้ สู้ตายจ้า โอเค
บุรีรัมย์แว่นแน่เด้ออย่าใจดำลายกะฮู้อยู่ดอกว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า
สาวเซละนอง บ่าวไทยสองใจพันผูกความเจ็บกลายเป็นความสุข หากันแต่วันแรกเจอ สาวเผ่าตะโอยชื่อธิดาอายหาเจ้า เด้อ ขอบใจหลายเด้อ คนดีที่หาพักอาย